จ้ะวันนี้สองอย่างนะคะ <laughs> ขนมจีนกับแกงที่เราแกงมาเมื่อกี้นะคะ รับประทานได้ ข้าวไม่ต้อง อืม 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 <laughs> กินผักในนี้เอา ร้อนๆเลยนะคะ หมดหรือเปล่าไม่รู้นะ อืม ข้างนอกเสียงดัง เห็ดนะคะ สดน้ำก่อน ไส้กึนกับตับไก่นะคะ มาลองตับกันบ้าง ตับกับชะอม <laughs> กินให้สมอารมณ์อยากนะคะ ร้อน อืม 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 อร่อยเกินไป เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะขนมจีน ขนมจีนรอก่อนกินอันนี้ก่อนนะจ๊ะ อืม ร้อน อืม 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 กลับมาหาขนมจีนจ้ะ กินอันนี้ก่อนนะคะอันนี้ร้อน อืม กว่าจะออกมาได้ แม่เรียกมากินข้าวนะคะ เจเจ แต่นางก็ช่วยงานเยอะอยู่นะคะเนี่ย <laughs> เก็บกวาดบ้านนางก็ช่วย นี่ไงลูก เอาส้มมาปะ
แล้วผัดเนื้อล่ะพี่จ๋า
ผัดเนื้อที่ไหนมีลูก
เป็นที่อยากผัดเมื่อกี้ไง
อืม อืม ชิมสิ ชิมก่อน
แต่อันนั้นมันสีน้ำตาลไม่ใช่เหรอ
ถ้าไม่ชอบก็หนีน้ำยาขนมจีน
ก็ขอนี้
ขอนี้เหรอ
หนูชอบแกงตับ
อืม ไปตักไว้ข้างหลังลูก
อันนี้ขนมจีนเหรอ
อืม
นั่นหนูขอผสม หนูนึกว่าข้าว
อืมพรุ่งนี้ไปเรียนลูก ยกข้ามไปเถอะลูกแม่ถ่ายอยู่ อืม
อือหือตีนไก่
พรุ่งนี้ไปเรียนนะลูกระวัง กินอย่าไม่ต้องกินอันนี้มากหรอกไม่ต้องกินแปลกมาก
เอาเฮียไหมจ๊ะ แต่ถ้ากินแต่วันนี้มันไม่อยู่น่ามันน่าจะไม่อยู่ถึงพรุ่งนี้นะไม่ใช่ไม่ได้อยู่ในแค่คืนนี้อะ
ถ้ามันไม่ท้องเสียคืนนี้ก็จะท้องเสียพรุ่งนี้ไงลูก
เอาเฮีย
อืม
เขาตามไหนได้ไหมจ๊ะ
อันนี้ไปเลยก็ได้ลูก แบ่งไป ไม่กินไม่หมดหรอกลูกตักดีๆไปเอาช้อนมาลูกช้อนอยู่ไหน
นี่ไหมจ๊ะ
อืมเอามาตักดีๆลูก
แค่สองชิ้น
อืม <laughs> สองคนแม่ลูก มาแทะตีนไก่เลยก็ได้ลูก แม่ไม่เอาอุ่นละ <coughs> หืมยังร้อนอยู่อีก
มันตั้งแต่ตอนไหนนะที่หนูเริ่มชอบแทะตีนไก่
สังเกตตัวเองวะ
พูดแล้วก็นึกวันวาน
เทใส่ในนี้ดีกว่า ไม่เป็นไรหรอกเนาะพี่ๆทุกคนคะ ก็กินอยู่ดี ที่จริงถ้าจะเอาน้ำนี้ราดขนมจีนก็ได้เมื่อกี้ โอเค <laughs> ขอโทษขออภัย สำหรับคนที่แบบว่าถือสานะคะ <laughs> อย่าถือสากันเด้อ ต้นกวางตุ้ง ต้นกวางตุ้ง ได้ไหม ได้ <laughs> ร้อน เผ็ดร้อนน้ำตาไหล วันนี้เป็นวันแรกตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ เด็กฝรั่งมันมาใส่ หนวกหูมากเลย <laughs> ไม่เคยเห็นเลยตามท้องถนนก็ไม่เคยเห็นเลยนะคะ อันนี้เขากลับไปหลังสวนหลังไร่ ดังถึงห้องหนูไหม ไม่หรอ
ห้องหนูเป็นห้องเก็บเสียง
ทุกห้องเลยลูก แต่ว่าข้างนอกมันดังไงแม่ก็เลยแบบอยากรู้ว่ามันถึงไหม ตับจ้า
ทำไมมันโดนเจาะอย่างเงี้ยเนี่ย
นิ้วมันหลบไม่ต้องกินหรอกมันไม่สวยไม่ต้องกินให้แม่ซื้อมาใหม่ กินนั่งก่อน ต้นหอม เห็ด อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ต้องบอกทุกคำ <laughs> อย่าลืมน้ำแม่ลูก น้ำ
ได้ไหมนะ
น้ำแม่ลูก
อือฮึ
เอา หม้อขนมจีนไปไว้ในซิงค์ด้วยลูก
โอเคไหม
เดี๋ยวค่อยล้าง
หม้อน้ำยาขนมจีนเหรอแม่
อืม ก็หนูบอกว่าหมดแล้วไม่ใช่เหรอลูก
ก็เหลือแต่น้ำ
อืมเอาไว้ในซิงค์เลย
เอาไหมอ่ะ
เอาหลอดด้วยลูก อันนี้ก็ได้ แต่แม่ไม่ชอบกินอันนี้มันสะอึก แม่ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าแม่รู้สึกว่ากินหลอดแล้วมัน แล้วมันไม่สะอึก ขอบคุณลูก อืม อืม กลืนเหนียวหรือเปล่านะ ครั้งแรก กินกลืนไก่ที่นี่ ไม่เคยเห็นเลยนะคะ ไปเนี่ย ไม่เคยเห็นเลย
ผมไปแล้วนะ
อืม อืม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 หม้อลูก
เดี๋ยว
อืม
อืม
อืมเหนียวกว่าของบ้านเรา
บาย
แม่น้องหยอง มารับลูกแล้วลูก ยังไม่มานะคะ เขาไปออกกำลังกายแล้วก็ เอาน้องหยองมาฝากไว้กับคุณย่านะคะ กับคุณยาย เสร็จแล้วเขาก็กลับมารับลูก ช่วงนี้แพ้พี่ๆทุกคน ตาก็จะเป็นปรือๆ <laughs> แดงๆ อากาศเริ่มหนาวเริ่มแพ้นะคะ อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้วจ้า <laughs> ต้องอิ่มแหละหมดแล้วนะคะ อันนี้ตับคำสุดท้าย เวลากินตับ ข้นๆที่คอนะคะ เป็นหนืดๆอืม ข้าวไม่ต้อง <laughs> กินให้สมอารมณ์อยากจริงๆเลยนะคะเนี่ย <coughs> โอเคค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ